พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ผู้คนที่ไม่สัตย์ซื่อ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ ทางพันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอพระพรจากองค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะดำรงอยู่กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านที่รักในการศึกษาพระวจนธรรมของพระเจ้า ขอพระเจ้าประทานความรู้ความเข้าใจ ในพระวจนธรรมของพระองค์ให้ดำรงอยู่กับท่านที่จะสามารถแยกแยะความเชื่อเทียมเท็จคำสอนเทียมเท็จที่จะเข้ามาหลอกล่อท่านทั้งหลายนะครับให้ท่านยึดมั่นในความเชื่อบนพื้นฐานแห่งพระวจนะของพระเจ้าอย่างแท้จริงไม่หวั่นไหวไม่หันไปเหมากับคำสอนที่น่าฟังแต่เป็นคำสอนที่ไม่ได้มีหลักที่แท้จริงอยู่บนพื้นฐานแห่งพระวจนะของพระเจ้าขอพระเจ้าชูกำลังและป้องกันคุณผู้ฟังทุกๆท่านที่จะยืนหยัดอยู่บนพื้นฐานแห่งพระคำของพระเจ้าและรักคริสตจักรของท่านรักผู้นำในคริสตจักรของท่านให้เกียรติผู้นำในคริสตจักรของท่านร่วมสามัคคีธรรมร่วมงานปรนนิบัติรับใช้ในคริสตจักรของท่านอย่างเต็มที่รับคำสอนรับการเสริมสร้างจากผู้นำในคริสตจักรของท่านเพื่อท่านจะเติบโตและเข้มแข็งและเป็นผู้นำต่อไปที่จะดูแลพี่น้องที่มีความเชื่ออ่อนแอให้เติบโตขึ้นเหมือนกับท่านทั้งหลายนะครับ คุณผู้ฟังครับและสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันในวันนี้นะครับ อยู่ในพระธรรมโฮเชยาบทที่สี่ข้อหนึ่งถึงพระธรรมโฮเชยาบทที่ห้าข้อที่เจ็ด ผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันในตอนนี้เลยนะครับ พระธรรมโฮเชยาบทที่สี่ข้อที่หนึ่ง จนถึงพระธรรมโฮเชยาบทที่ห้าข้อที่เจ็ด มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ พระเจ้าทรงกล่าวโทษอิสราเอล โอพงพันธุ์อิสราเอล จงฟังพระวจนะของพระยาเวห์ เพราะพระยาเวห์ทรงมีคดีกับชาวแผ่นดินนั้น เพราะในแผ่นดินนั้นไม่มีความซื่อสัตย์สุจริต ความเมตตาหรือการรู้จักพระเจ้า มีแต่การสบถสาบานการโกหกการฆ่าคนการลักขโมยและการล่วงประเวณี สิ่งเหล่านี้แพร่ไปทั่ว มีการฆาตกรรมซ้อนการฆาตกรรม เพราะฉะนั้นแผ่นดินจึงเศร้าโศก บรรดาคนที่อยู่ในแผ่นดินนั้นก็อ่อนใจ ทั้งสัตว์ในป่าและนกบนฟ้าแม้แต่ปลาในทะเลก็จะสูญไป แต่อย่าให้ผู้ใดกล่าวโทษอย่าให้ผู้ใดฟ้องร้อง เพราะประชาชนของเจ้าเป็นเหมือนผู้กล่าวโทษปุโรหิต เวลากลางวันเจ้าจะสะดุด และผู้เผยพระวจนะ จะสะดุดกับเจ้าในเวลากลางคืน และเราจะทำลายมารดาของเจ้า ประชากรของเราถูกทำลายเพราะขาดความรู้ เพราะเจ้าเองปฏิเสธความรู้ เราก็ปฏิเสธเจ้าไม่ให้เป็นปุโรหิตของเรา เพราะเจ้าลืมธรรมบัญญัติแห่งพระเจ้าของเจ้า เราเองก็จะลืมพงพันธุ์ของเจ้าด้วย พวกเขาทวีมากขึ้นเท่าใด ก็ทำบาปต่อเรามากขึ้นเท่านั้น เราจะให้ศักดิ์ศรีของเขากลายเป็นความอับอาย เขาเลี้ยงชีพด้วยบาปแห่งประชากรของเรา เขาชื่นชอบความผิดของคนเหล่านั้น ปุโรหิตเป็นอย่างไร ประชาชนก็จะเป็นอย่างนั้น เราจะลงโทษเขาเนื่องด้วยวิธีการของเขา เราจะตอบแทนเขาตามการกระทำของเขา เขาจะรับประทานแต่ไม่รู้จักอิ่มหนำ เขาจะเล่นชู้แต่ไม่เกิดผลดก เพราะเขาได้ทอดทิ้งพระยาเวห์เพื่อจะปล่อยตัวเล่นชู้ อิสราเอลเล่นชู้ เหล้าองุ่นเก่าและเหล้าองุ่นใหม่ ชิงเอาความเข้าใจไปเสีย ประชากรของเราไปขอความเห็นจากสิ่งที่ทำด้วยไม้ และไม้ติ้วก็ให้คำพยากรณ์แก่เขา เพราะวิญญาณแห่งการเล่นชู้ นำให้เขาหลงไป และเขาทั้งหลายได้ละทิ้งพระเจ้าของเขาเพื่อไปเล่นชู้ เขาถวายสัตวบูชาบนยอดภูเขา และเผาเครื่องบูชาบนเนินเขาใต้ต้นโอ๊กต้นกำยานและต้นก่อหลวง เพราะว่าร่มไม้เหล่านี้เย็นดี เพราะฉะนั้นบรรดาบุตรีของเจ้าจึงเล่นชู้ และบรรดาบุตรสะใภ้ของเจ้าจึงล่วงประเวณี เมื่อบุตรีของเจ้าเล่นชู้เราก็ไม่ลงโทษ หรือเมื่อบุตรสะใภ้ของเจ้าล่วงประเวณีเราก็ไม่ลงทัณฑ์ เพราะผู้ชายเองก็ปลีกตัวไปกับหญิงแพทย์สยา และถวายสัตวบูชากับเทวทาสี ดังนั้นชนชาติที่ไม่มีความเข้าใจ จะมาถึงความพินาศ โออิสราเอลเอ๋ย ถึงเจ้าเองเล่นชู้ ก็อย่าให้ยูดาห์มีความผิด อย่าเข้าไปในเมืองกินการ อย่าขึ้นไปยังเบทาเวน และอย่าสาบานว่าพระยาเวทรงพระชนอยู่แน่ฉันใด อิสราเอลนั้นดื้อดึงเหมือนวัวสาวที่ดื้อดึง พระยาเว จะทรงเลี้ยงเขาเหมือนอย่างเลี้ยงแกะที่ทุ่งกว้างได้หรือ เอฟราอิมก็ผูกพันอยู่กับรูปเคารพแล้ว ปล่อยเขาไปเถิด เมื่อเขาเมาแล้วก็ปล่อยตัวเล่นชู้เต็มที่ เขารักความอับอายยิ่งกว่าศักดิ์ศรีของตน ลมพายุเอาปีกห่อเขาไว้ เขาจะอดสูเพราะเครื่องสัตวบูชาของเขา การพิพากษาอิสราเอลและยูดาห์กำลังจะเกิดขึ้น โอปุโรหิตทั้งหลายจงฟังข้อนี้ โอพงศ์พันธุ์อิสราเอลเอ๋ย จงสดับ โอ ราชวงศ์กษัตริย์จงเงี่ยหูฟัง เพราะเจ้าทั้งหลายจะถูกพิพากษา เพราะเจ้าเป็นกับดักที่เมืองมิสปา และเป็นข่ายกลางอยู่เหนือเมืองทาโบ พวกกบฏหมกมุ่นอยู่กับการสังหารหมู่ แต่เราเองจะเป็นผู้ตีสอนเขาทั้งหมด เราเองรู้จักเอฟราอิม และอิสราเอลก็มิได้ปิดซ่อนไว้จากเรา โอเอฟราอิมเอ๋ย บัดนี้เจ้าเล่นชู้ อิสราเอลก็เป็นมลทิน การกระทำของเขาไม่ยอมให้เขากลับไปยังพระเจ้าของเขา เพราะวิญญาณแห่งการเล่นชู้อยู่ในตัวเขา เขาจึงไม่รู้จักพระยาเวห์ ความเย่อหยิ่งของอิสราเอลก็ปรากฏเป็นพยานที่หน้าเขาแล้ว อิสราเอลและเอฟราอิม จะสะดุดในความผิดของตน ยูดาห์ก็สะดุดไปกับเขาทั้งหลายด้วย เขาจะไปหาพระยาเวห์ด้วยนำเอาฝูงแพะแกะฝูงโคไปด้วย แต่เขาจะหาพระองค์ไม่พบ พระองค์ทรงจากเขาไปแล้ว เขาได้ทรยศต่อพระยาเวห์ เพราะเขาให้กำเนิดลูกนอกสมรส บัดนี้ วันขึ้นค่ำจะผลาญเขาเสีย พร้อมกับไร่นาของเขา จบพระธรรมโฮเชยาบทที่สี่ข้อหนึ่ง ถึงพระธรรมโฮเชยาบทที่ห้าข้อที่เจ็ด คุณผู้ฟังครับในพระธรรมโฮเชยาบทที่สี่นี้นะครับ หลังจากหลายบท ซึ่งเป็นเหมือนกับเรื่องเล่าเปรียบเทียบเกี่ยวกับอิสราเอลและก็พระยาเวห์ แต่ในเรื่องนี้ดูเหมือนว่าเป็นเรื่องที่ผู้เผยพระวจนะท่านนี้ได้สาธยายความบาปต่างๆของอิสราเอลออกมาโดยไล่ตั้งแต่ความรุนแรงที่พบเห็นอยู่ในทุกๆวัน ไปจนถึงความบาปของเรื่องของการดื่มเหล้าไปจนถึงการนับถือรูปเคารพที่น่าเกลียดน่าสะอิดสะเอียนของการนับถือพระบาอัลนะครับ ในพระคัมภีร์นี้ได้กล่าวเอาไว้อย่างนี้นะครับว่า พงศ์พันธุ์อิสราเอลจงฟังพระวจนะของพระยาเวห์ เพราะพระยาเวห์ทรงมีคดีกับชาวแผ่นดินนั้น เพราะว่าในแผ่นดินนั้นไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตความเมตตาหรือการรู้จักพระเจ้า โฮเชยาเรียกร้องให้อิสราเอลนั้นฟังพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงมีข้อกล่าวโทษคนอิสราเอลนะครับ ข้อกล่าวโทษและข้อกล่าวหาต่างๆนั้นก็คือ ในแผ่นดินนั้นไม่มีความจริงไม่มีความเมตตาหรือไม่มีความรู้ในเรื่องพระเจ้า ความบาปและอาชญากรรมที่ได้กล่าวเอาไว้ต่างๆนั้นเป็นผลของการขาดความจริงฝ่ายวิญญาณ ความเข้าใจฝ่ายวิญญาณและการขาดความรักความเมตตา หรือจะกล่าวว่าเมื่อคนอิสราเอลนั้นได้หันหลังไปจากพระเจ้าของพวกเขา ความบาปและอาชญากรรมทุกรูปแบบก็เริ่มทวีความรุนแรงไปทั่วแผ่นดินนั้น รูปแบบที่เหมือนกันแบบนี้ก็ได้มีการพบในประเทศต่างๆทั้งในประเทศทางตะวันตกและแทบทุกที่ทุกแห่งในโลกนี้คือประชากรได้หันหลังไปจากพระเจ้าและก็มีอาชญากรรมและความรุนแรงที่เป็นผลจากการปฏิเสธพระเจ้านั้นก็เกิดขึ้นติดตามมานะครับ และหลังจากนั้นเราก็จะได้เห็นเหมือนกับว่าเป็นคำปฏิญาณที่ได้มีไว้ต่อองค์พระผู้เป็นเจ้านั่นหมายถึงการได้พูดเหมือนกับเป็นการสาบานไว้ ซึ่งอิสราเอลนั้นได้กลายเป็นประชาชาติที่เป็นมลทินและใช้ถ้อยคำหยาบคายไปแล้ว และอิสราเอลก็กลายเป็นประชาชาติของคนพูดมุสาด้วยนั่นคือประชาชนต่างก็ไม่สัตย์ซื่อต่อกันให้การเท็จภายใต้คำปฏิญาณและคดโกงในการทำธุรกิจ พวกเขาได้กลายเป็นประชาชาติของคนขี้โกงไปแล้ว และนอกจากนี้การฆาตกรรมการลักทรัพย์และการทำผิดประเวณีการผิดผัวผิดเมียได้เกิดขึ้นจนเป็นเรื่องธรรมดาสามัญในแผ่นดินนั้นไปแล้ว และความบาปโดยภาพรวมทั้งหมดของประชาชาตินี้ได้หักหานพระบัญญัติต่างๆของพระเจ้าทิ้งไป นี่หมายถึงพวกเขาเป็นคนนอกกฎหมายไปแล้ว นั่นก็คือเป็นพวกนอกกฎหมายที่ฝ่าฝืนพระบัญญัติของพระเจ้า เพราะเหตุนี้เองนะครับ ความรุนแรงและการทำให้โลหิตตกจึงเกิดขึ้นทั่วไป ในแผ่นดินนั้น จนกระทั่งโลหิตที่ถูกทำให้ตก เพราะอาชญากรรมหนึ่งได้ไหล ไปแตะกับโลหิตของเหตุที่เกิดจากอีกอาชญากรรมหนึ่งได้ นี่เป็นภาพเหมือนกับเหตุการณ์ต่างๆในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้มากใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศใดก็ตาม ตาม ต่างก็ดำเนินชีวิตไปบนเส้นทางเดียวกันกับพวกอิสราเอลในสมัยโบราณ ซึ่งมีการเข่นฆ่ากันนะครับ เหมือนกับว่า เลือดของศพแรกยังไม่ทันแห้งดี เลือดของศพที่สองก็ไหลมาอีกแล้ว นั่นก็คือมีการฆ่าฟันกันอย่างไร้เหตุผลอย่างมากมายนะครับ แม้ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะส่งการพิพากษามาถึงทั้งสองวงวานของอิสราเอลแล้วก็ตาม นั่นก็ไม่ใช่สิ่งที่ได้กล่าวถึงในตรงนี้ แต่ความหมายก็คือความหดหู่และความสิ้นหวังของการเอาพระพรของพระเจ้าออกไปจากชีวิตของเขา เพราะว่าความบาปนั้นย่อมนำมาซึ่งความยากลำบากและความโศกเศร้า มันส่งผลเสียต่อทุกด้านของชีวิต หนึ่งในผลที่ตามมา ต่างๆของความบาปนั้นก็คือการเอาพระเจ้า การเอาพระพรออกไปจากชีวิต พวกเขาประสบกับความทุกข์ยากลำบาก คนเหล่านั้นที่หาเลี้ยงชีพด้วยการเพาะปลูก การล่าสัตว์ หรือการจับปลา จะพบว่าผลเก็บเกี่ยวของตนนั้นหายไป ก่อนพระเจ้าจะทรงใช้การพิพากษาผ่านมาทางชาวอัสซีเรีย หรือผ่านมาทางชาวบาบิโลนก็ตาม พระองค์ก็ทรงเอาพระหัตถ์ของพระองค์ลงไป ในเรื่องพระพรทางเศรษฐกิจออกไปจากอิสราเอลก่อนแล้ว หลักการเดียวกันนี้ก็ยังมีอยู่ในทุกวันนี้นะครับความบาปที่มนุษย์ได้กระทำกันนั้นทำให้พระพรของพระเจ้าเป็นเหมือนกับว่าได้เหี่ยวแห้งไปได้หายไปจากชีวิตของมนุษย์และนอกจากนี้ความบาปยังเป็นสาเหตุของความยากจนความขัดสนของมนุษย์โลกด้วยนะครับ เมื่อถึงคราวยากลำบากธรรมชาติของมนุษย์ก็คือต่างก็โทษคนอื่น โยนความผิดให้คนอื่นโดยเริ่มต้นตั้งแต่โทษนักการเมืองต่างๆโทษผู้นำต่างๆผู้เผยพระวจนะท่านนี้จึงได้เตือนสติอิสราเอลไม่ให้โต้เถียงหรือไปโทษใคร การทะเลาะวิวาทกันของพวกเขาจะเป็นเรื่องเปล่าประโยชน์ ตำแหน่งปุโรหิตของอาโรนได้รับสิทธิอำนาจพิเศษจากพระบัญญัติของพระเจ้า การเพิกเฉยต่อคำกำชับต่างๆของปุโรหิต ก็เป็นการกระทำผิดที่มีโทษประหารชีวิตในอิสราเอล และในเรื่องนี้โฮเชยาได้กล่าวหมายถึงว่าการทะเลาะเบาะแว้งกันท่ามกลางคนอิสราเอลนั้นก็ไร้ประโยชน์พอๆกับการเหยียดหยามตำแหน่งของปุโรหิตหรือการไม่ให้เกียรติไม่เคารพผู้นำหรือโทษผู้นำนะครับทั้งๆที่พวกเขาเองนั่นแหละเป็นผู้ที่หันหลังให้กับพระเจ้าปฏิเสธพระเจ้าและเอาพระพรในชีวิตของเขานั้นออกไปจากชีวิตของตัวเองแล้วนำความบาปที่หนักหนามากมายเข้ามาสู่การดำเนินชีวิตลืมพระเจ้าและหักพันธสัญญาของพระเจ้าหักข้อกำหนดในพระบัญญัติของพระเจ้าจนสิ้นดังนั้นความยากลำบากจึงมาถึงพวกเขาไม่ใช่ไปคอยโทษใครต่อใครโทษผู้นำโทษปุโรหิตหรือกล่าวโทษแม้กระทั่งพระเจ้านะครับแต่ว่าเขาทั้งหลายจำเป็นจะต้องสำนึกผิดสารภาพและเริ่มต้นใหม่และยอมรับว่าความผิดพลาดต่างๆความยากลำบากต่างๆที่เขาต้องพบเจอนั้นเป็นเพราะพวกเขาหันหลังปฏิเสธพระเจ้าและเอาพระพรของพระเจ้าที่ได้รับนั้นโยนทิ้งไปแล้วไปแบกเอาความบาปเอาความชั่วการปรนนิบัติพระบาอัลพระต่างด้าวรูปเคารพต่างๆแทนพระเจ้านั่นเองจึงทำให้พวกเขาต้องทุกข์ยากลำบากแบบนี้นะครับ คุณผู้ฟังครับและในโอกาสนี้นะครับ ผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือพลังประจำวัน ที่อธิบายเพิ่มเติมในพระธรรมโฮเชยาบทที่สี่ข้อหนึ่งถึงพระธรรมโฮเชยาบทที่ห้าข้อเจ็ด มาแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันนะครับซึ่งมีใจความว่า พระเจ้าได้ทรงวาดภาพของพระองค์ผ่านชีวิตและประสบการณ์อันขมขื่นของโฮเชยา ซึ่งตอนนี้ โฮเชยาเขาได้สำแดงสารที่ต้องการจะสื่อออกมาว่า ไม่มีความซื่อสัตย์ ไม่มีความรัก ไม่ยอมรับรู้พระเจ้า ผู้คนและผู้นำของพวกเขาสะดุดล้มลง แลกองค์ผู้ทรงเกียรติสิริของพวกเขากับสิ่งที่น่าละอาย รูปเคารพ และการทำผิดทางเพศไม่ได้ทำให้เจริญขึ้น แต่นำมาซึ่งความไม่อิ่มใจ และการพิพากษา คุณผู้ฟังครับก่อนที่เราจะรู้สึกกระอักกระอ่วนใจ ไปกับถ้อยคำที่ดูเหมือนมืดมนเหล่านี้นะครับ อยากจะให้เราลองหันกลับมา ย้อนคิดถึงสังคมของเราทั้งหลาย และถ้อยคำเหล่านี้ที่สะท้อนถึงสิ่งที่สังคมของเรากำลังเผชิญกันอยู่นะครับซึ่งก็ไม่มีความแตกต่างอะไรกันมากมายเลยใช่ไหมครับ เราอาจจะอยากลงโทษคนที่เป็นผู้ลงมือกระทำความผิดเหล่านี้เช่นพวกโสเภณี พวกโจรลักเล็กขโมยน้อย หรือพวกคนต่างด้าวที่หลบหนีเข้าเมืองมาอย่างผิดกฎหมาย แต่ว่าพระคำของพระเจ้านั้นได้หนุนใจเราให้ตั้งคำถามว่าการกระทำหรือการไม่กระทำสิ่งใด เป็นต้นเหตุก่อให้เกิดสถานการณ์แบบนี้ เราได้มีส่วนในการกระทำให้มันเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัวหรือเปล่า ขอให้เราอธิษฐานที่จะรับความเข้าใจจากองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงห่วงใยประชากรของพระองค์ทุกคน แต่การที่พวกเขาทำบาปโดยจงใจ และมีหนำซ้ำยังซับทำบาปซ้ำแล้วซ้ำอีก ทำให้พวกเขาไม่สามารถจะรับเอาพระพรแห่งความรักของพระเจ้าได้ ผู้นำของพวกเขา รักในหนทางที่น่าอดสู การพิพากษาและการลงโทษกำลังจะมาถึง และจะมาถึงโลกที่เต็มไปด้วยความผิดบาปของเรา และนั่นคือข่าวดี เมื่อเราได้เรียนรู้ต่อไป ขอให้เราระลึกถึงตอนจบของพระธรรมโฮเชยาเอาไว้เสมอนะครับ เพื่อเป็นการตอบสนองต่อพระคำของพระเจ้าในตอนนี้หนุนใจเรานะครับที่จะมีโอกาสได้อธิษฐานเผื่อโลกนี้และก็สังคมรอบตัวของเรานะครับ อธิษฐานขอให้ผู้คนและผู้นำต่างๆ ได้ยอมรับฟังพระสุรเสียงของพระเจ้า และให้เราที่จะสัตย์ซื่อ กล้าหาญในการที่จะพูดความจริงขององค์พระผู้เป็นเจ้าออกไปตลอดเวลานะครับ คุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อๆไป ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่าน สวัสดีครับ
บ่ลืมบ่ลืมสัญญาเสียงวอนแววมา มาหาเฮา เพิ่นบอกว่าบ่ลืมเฮา องค์พระเจ้าบอกเฮาจะกลับมา อยู่ไหนแม้นไกลแสนไกล บ่ทิ้งเฮาไป ให้ใจโศกา ห่วงเฮาเฝ้าคอยทุกคราทุกวันเวลานำพา บ่ลืมบ่ลืมบ่ลืมสัญญา หากเฮาเฝ้าคอยบ่ลืมเพิ่นคอยเอิ้นหา กลับเถิด กลับมาพระองค์ทรงให้สัญญาโปรดกลับมาหาพระบิดาของเฮาโปรดกลับมาหาพระบิดาของเฮา บ่ลืมบ่ลืมสัญญาเสียงวอนแว่วมา มาหาเฮา เพิ่นบอกว่าบ่ลืมเฮา องค์พระเจ้าบอกเฮาจะกลับมา อยู่ไหนแม้นไกลแสนไกล บ่ทิ้งเฮาไป ให้ใจโศกา ห่วงเฮาเฝ้าคอยทุกครา ทุกวันเวลานำพา บ่ลืม บ่ลืมบ่ลืมสัญญา หากเฮาเฝ้าคอยบ่ลืมเพิ่นคอยเพิ่นพา กลับเถิด กลับมาพระองค์ทรงให้สัญญาโปรดกลับมาหาพระบิดาของเฮาโปรดกลับมาหาพระบิดาของเฮาโปรดกลับมาหาพระบิดาของเฮา